สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาแนะนำสำหรับผู้ที่สนใจจะนำซอง flex holster ไปใช้กับ ตัวปืน Alien ที่เป็นรุ่น retro นะครับ ก็โดยปกติซองปืนรุ่นนี้จะสามารถใน Type A นะครับ ตัวนี้จะสามารถใช้กับปืนตระกูล 2001 1911 Glock หรือว่า SIG P320 ได้ แต่ว่าสำหรับ Alien เนี่ยก็จะมีข้อแนะนำถ้าหากว่าอยากใช้จะต้องทำการแต่งเนื่องจาก ตัวเฟืองที่ในการปรับล็อกโก่งไกเนี่ยครับมันจะไม่สามารถทำให้ปืนขนานได้ ถ้าใส่มันจะกลายเป็นยกแบบนี้ เพราะว่าสังเกตเนื้อสัมผัสมันจะ ติดกับโก่งไกนะครับ ฉะนั้นต้องทำการแต่งหรือ fitting ในการถอดตัวนี้ออกมานะครับ แล้วก็ตะไบในจุดเนื้อที่สัมผัสโดยการวางหน้าแบบนี้ แล้วดูจุดที่สัมผัสตรงไหนเราจะปาดออกนะครับ ให้ชิดกันมากที่สุดแล้วปาดออก โดยผมมีตัวอย่างที่สามารถทำการปาดมาเรียบร้อยแล้วก็คือตัวนี้ลองสังเกตภาพ ที่มีความแตกต่าง ตัวนี้ทำการปาดแล้ว เฟืองตัวนี้ยังไม่ได้ปาดนะครับ ตัวนี้ปาดแล้ว ลองดูนะครับ หลังจากปาดแล้วเนี่ยครับ จุดสัมผัสมันนะครับ เมื่อนำปืนลดลงล็อก แล้วก็ลองเสียบดูนะครับ เมื่อหลังจากปาดแล้วเนี่ยครับทำการล็อกมันจะไม่มีการขยับนะแต่ว่าแนวของ เฟรมปืนอาจจะไม่สามารถขนานได้ แต่สามารถใช้งานได้และลื่นดีมากด้วยนะครับ โดยสามารถใช้กับรุ่นอื่นๆได้ โดยขณะที่อนาคตถ้าเกิดเปลี่ยนปืน สามารถเปลี่ยนเฟือง tension wheel นี้ ซื้อสำรองเพิ่มจาก Double Alpha ตัวหลักไม่กี่ร้อยครับ แล้วเอามาเปลี่ยนเพื่อใช้กับปืนอื่นๆได้ด้วยนะครับ จะทำให้ประหยัด ผมแนะนำวิธีการปรับนะครับ ก็คือหลังจากที่เราปาดตรงเนื้อนี้เรียบร้อยแล้ว จับใส่ซองนะครับ แล้วก็เราจะใช้ตัว spacer นะครับสำหรับใส่ก็คือเบอร์ 8.75 นะครับสำหรับ Type A ลองแผ่นนี้ 2 แผ่นนะครับ ลองแผ่นนี้ 2 แผ่น จับใส่เข้าไปในตำแหน่งนี้นะครับ ให้เลื่อนลงก่อน ให้เลื่อนลง จับแผ่นในตำแหน่งนี้ เลื่อนขึ้นนะครับขอโทษทีแล้วก็จับใส่ตำแหน่งนี้กดให้แนบแน่นนะครับ หลังจากนี้ทดลองในการใส่ซองเห็นไหมครับ ซองปืนจะสามารถล็อกได้ และจับชัก ลื่นนะครับ โอเค หลังจากนั้นเราจะล็อกน็อตนะครับ โดยการใช้น็อตที่ให้มา ทั้งหมด ตัวนี้ เราใช้อุปกรณ์ที่อยู่ในซองนะครับ ที่ให้มาในกล่อง โดยเปลี่ยนตำแหน่งด้านนี้ นะครับ แล้วก็เอาน็อตตัวยาวครับผม น็อตตัวยาวใส่เข้าไป จะให้มาหลายตัวนะครับ ตัวที่เป็นลักษณะหัวล่มและยาวไขเข้าไปครับ ไขทั้งสองตัวให้แน่น ใส่ทั้งสองตัวให้แน่น และ นำซองใส่กลับไปตำแหน่งเดิมนะครับตัวนี้จะเป็นตัวปรับสูงต่ำแล้วก็ล็อก ด้วยตัวนี้ครับ โอเคเสร็จเรียบร้อยนะครับ ล็อกได้อย่างมั่นคง นะครับ จับชักหลุดได้อย่างง่ายดายนะครับ โอเคเรียบร้อยสำหรับการเซตสำหรับตัว flex holster ที่ใช้กับ Alien Retro อ๋อลืมแนะนำนะครับตัวนี้เป็นสีพิเศษเป็นสีเทาที่ในรุ่นสีปกติจะเป็นสีดำส่วนสีพิเศษจะมีสีเทาสีแดงและสี ฟ้านะครับที่มีจำนวนจำกัดก็สนใจลองทักมาที่เพจได้เลยครับขอบคุณครับ